สิบ พระเหรียญเกจิดัง จังหวัดกาญจนบุรี หนึ่ง เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อม่วงจันทสโรวัดบ้านทวน ตำบลพนมทวน อำเภอพนมทวนจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม สอง เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเปลี่ยนอินทสโรวัดใต้ ตำบลบ้านใต้ อำเภอเมืองกาญจนบุรีจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง สาม เหรียญเสมา หลวงปู่ยิ้มจันทโชติ หลวงปู่เหรียญสุวรรณโชติ วัดหนองบัวตำบลหนองบัวอำเภอเมืองกาญจนบุรีจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด สี่ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อสอนอินทสโรวัดทุ่งลาดย่าตำบลลาดย่าอำเภอเมืองกาญจนบุรีจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ห้า เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อนาถนาคเสโนวัดศรีโลหะ ราชบำรุงตำบลท่าม่วงอำเภอท่าม่วงจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ หก เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ดีพุทธโชติวัดเหนือตำบลบ้านเหนืออำเภอเมืองกาญจนบุรีจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด เจ็ด เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อดอกไม้ปทุมรัตโนวัดดอนเจดีย์ตำบลดอนเจดีย์อำเภอพนมทวนจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า แปด เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเที่ยงจันทสโรวัดม่วงชุมตำบลม่วงชุมอำเภอท่าม่วงจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด เก้า เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่ออุตมะ วัดวังวิเวการาม ตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สิบ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อจุนฐานิสโรวัดเขาสะพายแร้งตำบลสนามแย้อำเภอท่ามะกาจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ฝากติดตามพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับ